ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ครอสไวท์แบงคอกศรีนครินทร์ โรงแรมคิงพาร์คเอเวนิว ถนนศรีนครินทร์ ซอย สี่สิบ เขตประเวศ กรุงเทพ นายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สพท หกสิบ ปี พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคม กราบเรียนเชิญ ดร.ฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวต้อนรับ พร้อมกล่าวเปิดงาน และมอบโล่รางวัลเกียรติคุณ รางวัลส่งเสริมสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสังคมดีเด่น โดยมีผู้เข้ารับรางวัลดังนี้ ดร.พัชรพลสุทธิธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัทไอเรียลพลัสประเทศไทยจำกัด ดร.รัตนา ตฤษณารังสี ผู้บริหารบริษัท ดับเบิลยู ซี เอส ซันชิโร่ประเทศไทยจำกัด นางวิภาดาดวงรัตน์ รองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่ง บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน นายพรอรัญสุวรรณพลายกรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครไบโอเทคจำกัด นายสรุตจุธาสาร ผู้อำนวยการสถาบันสอนดำน้ำมารีนไดฟ์ นายสมาชินานุภาพ ผู้อำนวยการบริหารบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ดร.ศิริการอ้นสงกรานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand นายอนันต์ศรีธนาอมร กรรมการผู้จัดการบริษัทเอสตาโฟมแอนด์รับเบอร์จำกัด คุณสายทานนิยมการ จิตอาสากู้ภัย มูลนิธิป่อเต็กตึง คุณรุจีรัตน์สิริวัลผู้จัดการร้านขายยาสิริวัลเภสัช นายสมชายยอดสิงห์ กรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนศึกษานารี คุณสิริกร โชคชูวัฒน์ ผู้จัดการบริษัทเจริญพลาซ่าจำกัด นายจักรรัตน์กณกาไสกรรมการผู้จัดการบริษัทซ้งเป็ดพะโล้จำกัด นายชนทัศน์ปัทมภูวดล ผู้ก่อตั้งเพจชนทัศน์ลุย วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ เป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ พุทธชยันตีอนุสรณ์ เพื่อสืบสานพุทธประเพณี พุทธโบราณ พุทธวัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิมลบุญโกศล เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาส พร้อมด้วยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าศูนย์ราชการ ข้าราชการ ทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะสงฆ์ในจังหวัด และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยาม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร นำโดย นายชุมพล ชูวิราช นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์สุทิน ประธานจัดงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบสาม ที่ปรึกษาและคณะกรรมการจัดงานร่วมประชุมเพื่อแต่งตั้งคณะทำงานแห่ผ้าประธานจากสมเด็จพระสังฆราช งานประเพณีมาฆบูชา แห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบสาม ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก